ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับหรือลองตีแล้วลอชายาดู เผื่อมีพวกปลาช่อนนะขึ้นข้างตลิ่ง น้ำใหม่น้ำใหม่ โอ้ เชี่ยไม่มีเลย อะไรของมัน น่ามีจุงเบย มีเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่เนี่ย ไม่มีจริงเว้ย ไม่น่าเชื่อ ตามหลักมันต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เป็นอะไร อ้าว ตั้งงั้น ไอ้วิว อ้าว ไง มาแล้ว บอกแล้วมาแล้ว มันต้องมีข้างตลิ่งสักตวงแหละ ปลาขออุ้ยหลุด บนบกอุ้ยวันนี้เหมือนจะดวง เนี่ยครับฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผมบอกแล้วปลามันจะขึ้นข้างตลิ่งครับผม ก็น้ำใหม่เนาะน้ำใหม่น้ำแบบใสๆเลยเดี๋ยวให้ดูน้ำเนี่ยน้ำใสๆอย่างนี้เลยไซส์เข้าไปครับผมนี่ ปลาช่อนไซส์ก็พอได้อยู่ยักษ์ยางยักษ์ยาง ยักษ์ยางวันนี้มาหมายแถวบ้านชะโดมันน้ำมันขุ่น <laughs> เลยต้องมา หาตีเปลี่ยนแผนมาตีปลาช่อนก่อนนะครับแล้วก็เย็นๆเราเข้าไปดูใหม่ว่ามันจะใสหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ใสก็วันนี้ก็ ไม่ได้ชะโดแน่ตีปลาช่อนก่อนครับเอาแต้มก่อนโอเค1แต้มสุดยอดครับผม